สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว Robot Tamashii Side MB Big Tony ครั้งนี้เราก็กลับมาอยู่กับของในไลน์ Robot Tamashii นะฮะ ซึ่งก็จะเป็น character หุ่นยนต์ตัวหลักจากเรื่องซาคุกันนะครับ ซึ่งอนิเมะเนี่ยก็ฉายไปนานแล้วนะครับ ถ้าถามว่าทำไมเพิ่งจะเอามารีวิวนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งจะได้ดูอนิเมะไปนะครับ แล้วก็ประทับใจตัว Big Tony ในอนิเมะมากนะครับ ก็เลยเพิ่งได้จัดมา มาเริ่มดูที่หน้ากล่องนะครับ เขาก็จะทำมาเป็น window สามารถส่องตัวสินค้าด้านในได้แบบนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมีรูปของตัว figure ที่ pose อยู่แบบนี้ แล้วก็มีโลโก้ชื่อ Big Tony แล้วก็ชื่ออนิเมะซาคุกัน ส่วนด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปของตัว Big Tony ที่ยืนอยู่แบบนี้ ส่วนด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวอย่าง action ให้ดูคร่าวๆนะฮะ แล้วก็มีให้ดูกิมมิคคร่าวๆว่าสามารถแปลงร่างเป็นโหมดยานพาหนะได้ แล้วก็เปิดฝา cockpit ได้นะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะมีประโยคเด็ดเขียนไว้ว่า道がないなら掘ればいいหรือก็คือถ้าไม่มีทางก็ขุดมันขึ้นมาเซ่ส่วนด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปของตัว figure ที่กำลัง action ให้ดูอยู่แบบนี้นะฮะ ส่วนด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปของตัว figure แล้วก็มี window ให้ดูด้านบนนิดนึงแบบนี้นะฮะ ส่วนข้างล่างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปแกะดูกันเลยดีกว่านะครับว่าของข้างในจะเป็นยังไง เมื่อแกะออกมาจากกล่องเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยรวมนี่ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ ทั้ง detail แล้วก็สีที่ลงมานี่โอเคเลย ค่อนข้างใกล้กับในอนิเมะเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมมาจุดขยับกันนะครับ มาเริ่มดูที่ส่วนใบหน้าและลำตัวนี่นะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Big Tony เลยนะครับ ก็คือส่วนหัวกับส่วนลำตัวคือส่วนเดียวกันนะฮะ สีทองที่ลงมาที่ดวงตานี่ก็สวยมากเลยนะฮะ แล้วที่ดวงตาก็จะมีจุดขยับนะครับ สามารถขยับไปซ้ายไปขวาได้ทั้งสองข้างแบบนี้นะฮะ ตรงดีไซน์ของฝาด้านบนนี่ก็เหมือนกับเป็นปีกของหมวกแก๊ปนะฮะ ก็จะดูเหมือนเป็นคนกำลังใส่หมวกอยู่ แล้วก็จะเห็นว่าที่ข้างใต้ปีกนี่นะฮะจะมีรูอยู่แบบนี้ ซึ่งก็จะเป็นรูเอาไว้สำหรับติด part เกราะปิดใบหน้า ลงไปแบบนี้ ก็จะทำเป็นเหมือนตอนที่เลื่อนเกราะลงมาปิดใบหน้าเหมือนกับในอนิเมะได้นะฮะ แล้วที่ส่วนข้างหัวนี่ก็จะเปิดออกมาได้ แบบนี้ ด้านในก็จะมี detail ของไฟฉายอยู่นะฮะ ก็จะทำเป็นเหมือนกับว่ากางไฟฉายส่วนนี้ออกมาเพื่อเปิดไฟเวลาเข้าที่มืดได้ แล้วด้านบนหัวนี่นะครับ จะเห็นว่าจะมีสลักอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดว่างัดสลักนี้ขึ้นมา ก็จะเปิดฝา cockpit ได้แบบนี้นะฮะ ซึ่ง detail ข้างใน cockpit เนี่ยทำออกมาดีมากเลยนะครับ ผมประทับใจมากเลย มีแม้กระทั่ง detail ด้านบนฝานะฮะ จะเห็นว่ามันจะมีหน้าจออยู่แบบนี้นะครับ เหมือนเวลาพอปิดฝาแล้วหน้าจอนี้มันก็จะมาอยู่ข้างหน้าคนขับนะฮะทำออกมาละเอียดมาก มองจากด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น backpack ที่เป็น backpack จริงๆเลยนะครับ ก็คือดีไซน์มาเป็นเป้แบบนี้เลย แล้วก็ part ไอพ่นทั้งสองข้างเนี่ยสามารถหมุนขึ้นหมุนลงได้แบบนี้ทั้งสองข้างเลย และจุดขยับช่วงเอวก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้ ในส่วนช่วงเกราะหัวไหล่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบานพับสามารถยกขึ้นยกลงได้แบบนี้ และช่วงหัวไหล่ตรงนี้นะครับ ก็จะโยกมาข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วโยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็หมุนขึ้นหมุนลงได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้ ส่วน part หัวไหล่ตรงนี้นะครับ ก็จะยกไปข้างหน้าข้างหลังได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ ส่วนข้อศอกก็จะเป็น single joint งอได้ถึงขนาดนี้ แล้วที่แขนนี่ก็จะมีกิมมิคสามารถยืดออกมาได้แบบนี้ ซึ่ง part ด้านในที่เห็นเป็นสีเงินๆนี่ก็คือทำมาเป็นเหล็กจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ยังเปิด part เกราะตรงนี้ออกมาได้แบบนี้ เพื่อเอา part สมอมาติดเข้าไปแบบนี้ เอาไว้ทำเป็นเหมือนกับกำลังยิงสมอออกไปจากแขนแบบนี้นะฮะ แล้วนอกจากนี้ part ไฟฉายที่พับอยู่ตรงนี้ก็ยังกางขึ้นมาได้แบบนี้ด้วยนะครับ ส่วนที่ part มือนี่เป็นจุดที่ผมรู้สึกน่าเสียดายมากเลยนะครับ เพราะไม่สามารถขยับอะไรได้เลยนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาก็ไม่ได้ ขยับนิ้วก็ไม่ได้นะครับ ส่วนช่วงต้นขานะครับ ก็จะยกไปข้างหน้าข้างหลังได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้ แล้วก็โยกไปด้านหลังได้แบบนี้ ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงหัวเข่าก็จะเป็น double joint นะครับ สามารถงอได้ถึงขนาดนี้ และช่วงเท้านี่นะครับ ก็จะเป็น part ที่ติดอยู่กับขาด้านใน ก็จะขยับเอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นยกลงได้แบบนี้ และช่วงปลายเท้าก็จะยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกลงได้ถึงขนาดนี้ แล้วมองจากใต้เท้าก็จะเป็นแบบนี้ เทียบขนาดกับ Robot Tamashii กันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ Big Tony นั่นก็จะสูงกว่ากันดั้มนิดหน่อยนะฮะ หัวของกันดั้มก็อยู่ที่ประมาณหัวไหล่ของ Big Tony ส่วน option part ที่ให้มานะครับ ก็จะมีมือสว่านหนึ่งคู่ part เกราะปิดใบหน้า สาม แบบ part สมอสำหรับเอาไว้ติดที่ข้อมือ ซึ่งตรงส่วนที่เป็นสลิงเนี่ยนะครับเขาก็ทำมาเป็นลวดสามารถดัดได้แบบนี้นะฮะ figure นักบินเมเมนปูกับกากันบะ ซึ่งตัว figure นี่เขาก็ทำมาเป็นสีเดียวกันทั้งหมดเลยนะฮะ แต่ว่า detail บนตัวเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสามารถเอา figure ทั้งสองคนมานั่งใน cockpit ได้แบบนี้นะฮะ ลองเอา pose เป็นท่าวิ่งดูก็จะได้แบบนี้นะครับ ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ pose ออกมาได้ดูใกล้เคียงกับในอนิเมะมากเลย ในเรื่องนี้เราก็จะได้เห็น Big Tony นี่วิ่งท่าประมาณนี้อยู่บ่อยๆนะครับ ลอง pose เป็นเหมือนกำลังร่วงลงไปกลางอากาศ แล้วก็ยิงสมอออกจากแขนไปเพื่อไปเกาะกำแพงดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ อันนี้ผมก็เปลี่ยนมาใช้ part เกราะปิดหน้าที่เป็นเหมือนกับกำลังขมวดคิ้วอยู่นะครับ ก็จะทำให้ดูได้อารมณ์ขึ้นไปอีกนะฮะ แล้วก็ด้วย gimmick part สมอตอนยิงออกมาที่ทำมาเป็นลวดแบบนี้ ก็จะเอามา pose เหมือนกับกำลังโหนสลิงไปเหมือนกันในอนิเมะได้แบบนี้นะฮะ ลองเปลี่ยน part มือมาเป็นมือสว่าน แล้วก็จะมา pose เหมือนกับกำลังใช้สว่านขุดทางอยู่ก็จะได้แบบนี้นะฮะ ด้วยกิมมิคของแขนที่ทำให้ยื่นออกมาได้แบบนี้ ก็ยิ่งทำให้ pose ออกมาได้ดูใกล้เคียงกับในอนิเมะเข้าไปอีกนะฮะ ออกมาดูดีมากๆเลยนะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นกิมมิคการแปลงร่างเป็นโหมดยานพาหนะนะครับ ขั้นแรกนะครับให้ถอด part มือเปลี่ยนมาเป็น part มือสว่านแบบนี้ จากนั้นนะครับก็กาง part นี้ออกมา แบบนี้ แล้วก็ให้พับหัวไหล่เข้ามาหาลำตัวหนึ่งทบ แล้วก็พับตรงหัวไหล่ตรงนี้ออกไปด้านนอกหนึ่งทบจากนั้นหมุนทั้งหมดนี่นะครับลงไปข้างล่าง แล้วก็ให้ยกส่วนแขนขึ้นมาจัดทรงให้ได้แบบนี้ อีกข้างก็เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนเป็นมือสว่านกาง part นี้ออกมา พับหัวไหล่มาข้างหน้าหนึ่งทบ พับออกอีกหนึ่งทบ หมุนทั้งหมดลงไปด้านล่าง จัดทรงแขนให้ขึ้นมาด้านบน แบบนี้ แล้วก็มาที่ backpack ด้านหลังนะครับ ให้ยกไอพ่นขึ้นทั้งสองข้างแบบนี้ จากนั้นก็มาที่ส่วนต้นขานะครับ ให้ยกเกราะขึ้นมาทางข้างหน้าและข้างหลัง เพื่อจะได้ไม่สับสนนะครับ แนะนำว่าให้ดูจากจอยที่อยู่ฝั่งด้านในของขา ขั้นแรกให้มาขยับตรงจอยนี้นะครับ ยกขาทั้งหมดขึ้นมาให้เป็นแนวนอนแบบนี้ จากนั้นมาที่จอยต้นขาตรงนี้นะฮะ ให้พับลงไปให้ขาขึ้นไปสุดแบบนี้ แล้วมาที่ส่วนเท้านะครับ เอียงเท้าออกด้านข้างแบบนี้ จากนั้นก็กาง part ที่อยู่ตรงนี้ออกมาไปด้านหลังแบบนี้ แล้วก็พับเกราะตรงนี้ลงมาเก็บแทนแบบนี้ พอได้แบบนี้เราก็ให้เอา part เท้ากลับเข้าไปที่เดิม แล้วก็หมุนขึ้นมาด้านบน จากนั้นก็หมุนตรงเกราะสีฟ้าตามขึ้นมา แบบนี้ แล้วก็พับ part ที่กางมาเมื่อกี้ขึ้นมาแบบนี้ เท่านี้ก็จะได้ล้อข้างแล้วนะครับ อีกข้างก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ยกเกราะต้นขาข้างหน้าข้างหลังขึ้น หมุนให้ขาลงมาเป็นแนวนอน แล้วก็ยก part ต้นขาให้ขึ้นไปชิดกับ ด้านบนแบบนี้ จากนั้นมาที่ part เท้ายกขึ้นด้านข้างนิดนึงกาง part ด้านในออกมาข้างนอก เก็บเกราะตรงข้อเท้า ยก part เท้าขึ้นมาด้านบน แล้วก็ยก part สีฟ้าตามขึ้นมา แล้วก็หมุน part ที่กางมาเมื่อกี้ขึ้น เท่านี้ก็จะแปลงเป็นโหมดยานพาหนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นกิมมิคที่ถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะฮะ ดูเหมือนจะแปลงง่ายนะครับ แต่ว่าตรงช่วงขานี้ก็ค่อนข้างซับซ้อนอยู่พอสมควร แต่คิดว่าถ้าเกิดแปลงบ่อยๆ จนจำ pattern มันได้แล้ว จนชินมือแล้วคิดว่าน่าจะไม่ยากนะฮะ Robot Tamashii นี่ก็ทำกิมมิคนี้ออกมาได้ดีมากๆเลย ในโหมดยานพาหนะนี่ก็ดูเท่เหมือนกันนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Robot Tamashii Side MB Big Tony ตัวนี้ โดยส่วนตัวแล้วนะผมรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ detail เนี่ยทำออกมาได้ดีมากทำออกมาละเอียดไปจนถึง cockpit เลยนะครับ แล้วพวกกิมมิคแปลงร่างเนี่ยก็ทำออกมาได้ตามในอนิเมะเลยนะฮะ แล้วจุดขยับเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ถือว่าเป็น Robot Tamashii อีกตัวหนึ่งที่ได้เอามาจับเล่นแล้วรู้สึกสนุกมากเลยนะฮะสำหรับคะแนนนะผมจะขอให้ไปที่ แปดเต็มสิบครับ มันจะมีข้อเสียนิดหน่อยที่ต้องขอหักคะแนนไปนะฮะ อย่างเช่น part มือที่ขยับไม่ได้นี่นะฮะ จุดนี้ผมเสียดายมากเลยนะครับ เพราะผมเชื่อว่ามันทำให้ขยับได้ไม่ยากเลยนะฮะ และอีกจุดหนึ่งก็คือช่วงหัวเข่านะครับที่มันขยับแล้วทำให้หุ่นมันทรงตัวยาก แต่ว่าตรงจุดนี้นี่มันก็เป็น bug ที่มาจากดีไซน์ของหุ่นตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ยโดยรวมถือว่าโอเคมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบเรื่องซาคุกันนะครับ หรือว่าเป็นแฟนๆของ Big Tony นี่ผมก็แนะนำ Robot Tamashii เลยนะครับ ซึ่งก็ออกมาแค่ไม่กี่ลายนะครับ มีตัวเลือกให้เลือกไปเยอะอยู่แล้วสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ผมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ Robot Tamashii Side MB Big Tony ตัวนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับซีรีส์ซาคุกัน มีใครได้ดูแล้วชอบหรือไม่ชอบอะไรตรงไหนกันบ้าง หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าชอบมากๆเนี่ยก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องได้ด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ